ท่านเฉลิมกับผมกับ น้องวัน รู้จักกันมาจน จน เขาเรียกอะไร เออมัน มันไม่มัน ถ้าเปรียบกันก็เหมือนญาติกันนะนะครับเป็นห่วงเป็นใยกันอะไรกัน มีหยิกนิดหยิกหน่อยตอดนิดตอดหน่อยก็เป็นสีสันเจอ
ตอนนี้ฟรีเอเจนต์
เจอกันเมื่อไหร่ก็เจอกันเมื่อไหร่ก็อ้าแขน slow motion วิ่งเข้ามา
ตอนนี้คุณวันเขาไม่มี
สุดสุดที่รักกันทั้งนั้นนะ
ถ้ามาสมัครก็รับใช่ไหมคะ
พลังการทำงานของคุณวันแบบว่าเหมือนจะแบบเอออยากจะ ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทย
เอ้วันนั้นผมผมได้ข่าวมาว่าท่านไปท่านไปอีกพรรคแล้ว นะ
เอา
อืม
ไม่รู้ก็ไปถามเองนี่เพราะท่านยังไม่พูดผมจะไปพูดได้ยังไงล่ะ
ทำไมอยู่ภูมิใจไทยน่าจะเหมาะกันนะเพราะว่า
อ่า ภูมิใจไทยกรุงเทพไม่แข็งแรง
กรุงเทพอีกที
ภูมิใจไทยกรุงเทพไม่แข็งแรง
ไปอยู่ในพรรคอื่น
ภูมิใจไทยขออยู่เป็นบ้านนอกบ้านนอกอย่างนี้แหละครับ
ก็คุยกัน
เราก็ เราก็พยายามจะ จะแจ้งเกิดในกรุงเทพให้ได้แต่คนกรุงเทพก็ ยังไม่ได้ให้โอกาสเรา
แต่ก่อนหน้านี้ก็พูดว่าจะ
สองครั้งสามครั้งเราก็ต้องรู้ตัวเราเอง
แสดงว่ารอบหน้าจะไม่เล่นเวทีกรุงเทพหรอ
ก็ เราต้องดูว่าคือถ้าเราส่งคนเราไม่ได้ส่ง ใครก็ได้เข้าไปเราต้องมั่นใจก่อนแต่ตอนนี้รู้สึกว่ากระแสกรุงเทพเราไม่ค่อยมีอ่ะทำโพทำเพอก็เห็นอยู่แล้ว อนุทินก็โหลบวยตลอด ใช่ไหมแล้วก็เราต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัว